แต่วันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำก็คือผมเอาประสบการณ์เนี่ยตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผมทำออนไลน์ลองถูกลองผิด แต่ผมเอาแต่สิ่งที่ทำถูกนะครับมาจัดเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเอาไว้สอนให้กับพี่ๆทุกคนที่อยากทำออนไลน์มีตั้งแต่เนื้อหาเรื่องของการสร้างหน้าร้านบน
อือหือ
Facebook นะครับจะขายของยังไงหน้าร้านต้องเป็นแบบไหนนะครับเรื่องของคอนเทนต์นะครับที่เราจะใช้ในการทำการตลาดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการตัดต่อรูปและวิดีโอนะครับจนไปถึงเรื่องของการทำแฟนเพจแล้วก็เรื่องของการยิง
อืม อืม
ad โฆษณาซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ใครคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์คุณจำเป็นต้องมีความรู้พวกนี้ทั้งหมด
เรื่องของการเรียนคอร์สออนไลน์ซึ่งส่วนตัวของบอสบ๊อบเองเนี่ยนะคะในอดีตคือพอสนใจจะเริ่มเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยราคาอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่ได้ทิ้งกันเลยคือส่วนใหญ่แล้วเป็นหลักหมื่นๆถูกไหมคะ
ถูกครับ
มันเลยทำให้เราตัดโอกาสคนที่อยากจะเรียนรู้ถูกไหมคะแล้วนะวันนี้พอบอสประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องการถ่ายทอดเรื่องของแบบธุรกิจออนไลน์ต่างๆในการเรียนราคาจะสูงขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่เลยครับ โอ้ไม่ต้องซีเรียสเลยครับราคาหกสิบเก้าบาทถูกพอๆข้าวกะเพราไข่ดาวเองครับ
คือหกสิบเก้าบาทเราจะได้เรียนรู้ต่างๆ
หกสิบเก้าครับ ได้ทั้งหมดเลยคือวันนี้ผมนั่งคิดว่าตัวผมเองเนี่ยตอนอดีตเราก็ไม่ได้มีเงินมาก่อนแล้วผมก็เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เป็นแบบนี้เยอะมากคืออยากทำออนไลน์แต่ไม่ได้มีเงินไปเรียนอ่ะเอาเป็นว่าหกสิบเก้าบาทเนี่ยสามารถทำให้เขามีความรู้จนเอาไปต่อยอดสร้างกำไรนะครับหลักหมื่นหรืออาจจะหลักแสนแต่ที่แน่ๆนะความรู้ที่ได้สามารถเอาไปสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวได้แน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ออนไลน์เนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้แน่นอนแต่วันนี้ตัวเราเองต้องคุยกับตัวเราให้จบก่อนว่าการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างโดยเฉพาะโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคนส่วนใหญ่เลือกที่จะทิ้งโอกาสไปเพราะว่าคำว่าไม่พร้อมวันนี้ตัวผมเองในวันแรกที่เริ่มต้นทำออนไลน์ครับไม่พร้อมเรื่องเงินไม่พร้อมเรื่องเวลาไม่พร้อมเรื่องความรู้ไม่พร้อมสักทุกอย่างเลยแต่ที่สำเร็จมาได้เหตุผลเดียวเลยครับทำทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมถ้าวันนี้ชีวิตเรานะครับเลิกเอาคำว่าพร้อมมาเป็นข้ออ้างแค่นี้เราก็สามารถสำเร็จได้ไม่ยากครับ